ทักทายกันกับบรรยากาศยามเช้าๆเนาะทุกคนเนาะ ขัดแคมกันเนาะจ้ะ ยามเช้าๆก็มาขัดแคมก่อนเนาะจ้ะ อันนี้คือดอกหญ้าเด้อจ้า ดอกหญ้าอ่อนเนาะ ดอกหญ้าอ่อน โอ้มืด ยามเช้าอยู่มืด <laughs> ย้อนแสง สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ สวัสดีทักทายกับ เอฟ ซี กับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหลนคนขยันเนาะจ้ะ <coughs> เป็นหวัดยังบ่ดีบ่ให้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือการ คัดแคมเนาะจ้ะ เอ๊ะบ่ค่อยแจ่ม <coughs> ปากะ อีขัด อ่าเฮ็ดเป็น นั่นไว้ก่อนจังเอาไปใช้น้ำแล้วก็มาเฮ็ดเนาะ ถ้าหาบ่ขัดมัน ยอดมัน แข็งเนาะมันแข็งมันยังเฮาเฮาเฮ็ดไปแล้วมันก็อีหักแล้วก็อีเฮ็ดให้ อ่าเข้มบ่เออไม้กวาดบ่ทนเนาะจ้ะ <coughs> ปลาก็อีเฮ็ดอืม แบบนี้จ้ะ เออบางคนถามมาว่า อัน เสียกซี่ที่เขาเอ็นยืดเอ็นยังนะซื้อทางใดว่าซั่น ป้าบ่รู้เด้อจ้ะอันนั้น เพราะว่าป้าบ่เคยใช้เนาะ เออป้าเคยใช้แต่นี่จ้ะสีดำแดงนี่ ดำแดงนี่มันอีเป็นเอกลักษณ์ของป้าเนาะ แล้วก็ เฮาอีเอามาผ่าเนาะมันสิบสองมิลแล้วเอามาผ่า ผ่าให้มันได้ เอ่อผ่าครึ่งเนาะมันก็อีได้ดำกับแดงเนาะทุกคนเนาะ ป้าก็อี มา เฮ็ดแบบนี้ส่งลูกค้าตามออเดอร์เนาะทุกคนเนาะ ด้ามนี้ก็อันนี้ก็ยักใหญ่ไปเด้เนาะเพราะว่าป้าบ่มีด้าม <laughs> ป้าด้ามด้ามอัน พอดีพอดีมันเบิดเนาะก็เลยเอาด้ามใหญ่ด้ามใหญ่เฮ็ดงามจ้ะ มันนาวโค้งลงง่ายเนาะ อันนี้ก็ สำหรับไม้กวาดงามๆที่ป้าเฮ็ดส่งอยู่เนาะ ส่งลูกค้า ลูกค้าก็ <coughs> สั่งมารัวๆเนาะจ้ะ <coughs> โอ้ย <coughs> ขออภัยในการ บ่ค่อยสบายเป็นหวัดบ่หายจักเที่ยจ้ะตั้งแต่ปีใหม่มาทุกคนเลย กินน้ำจังหน่อยก่อน <coughs> ยามแต่เช้าๆอากาศมันเย็นเนาะทุกคนเนาะ ป้าก็ขัดแคมไว้ก่อนได้พอเฮ็ดแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำไว้ก็แล้ว จากสามสิบสี่สิบนาทีมันอ่อนแล้วจัง เอามาเฮ็ดเนาะด้ามมันก็ยังบ่บ่อ่อนเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ นี่ป้าก็อี ขัดแบบนี้ แคมใหม่ก็ยังบ่ออกเที่ยจ้ะ บ้านใดมีแคมใหม่ก็ตัดมาขายให้ป้าได้เด้อป้า ป้ารับซื้อบ่อันจ้ะ ซื้อตั้งแต่นี้ไปจนถึงสิ้นอ่าไปถึงจนถึงอ่า ยังก็ ปลายเดือนกุมภาเนาะทุกปีป่านนี้ได้แล้วเนาะแค่มาเนาะทุกคนเนาะ <coughs> ทุกปีป่านนี้เขาเอามาส่งแล้วปีนี้ยังบ่มีไผ โอ้มาแล้วก็อีได้โทรติดต่อทาง เออพี่น้องบ้าน ทางถึงก่อน ป่านนี้คุดคิงอยู่บ่เนาะบ่อันตัดแคมมาขายให้ป้าเดียว เมื่อวานนี้โทรไปก็บ่ติดจักเบอร์ เดี๋ยวป้าอีโทรไปติดต่อหาซื้อแคมหาแคมก่อน ปีนี้ยังบ่ได้แคมสงสัยอีได้แคมกระสอบนี่แล้วว่าตลอด <coughs> แคมกระสอบก็ สะดวก ที่เราบ่ได้ต้องออกไปตากแดดตีเนาะ เอาตากไว้แต่ก็ได้ยากอยู่คือกัน บ่ว่าแต่ อีเอากะแคม สดหรือแคมแห้งเนาะจ้ะก็ยากอยู่คือเก่าเนาะ แต่เราก็มีความอดทนเอาเนาะทุกคนเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่เห็นเงินเนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเราแล้วเราก็ต้อง อดทนเฮ็ดเอาเนาะ <coughs> ปีหนึ่งมันออกครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเก็บไว้ตั้งแต่ หน้า หน้านี้เนาะ ธรรมดากลางเดือน เอ้ยหลังปีใหม่วันที่ <coughs> ห้าที่สิบนี้ที่สิบที่ผ่านมานี้เราได้เข้มจนนาเต็มโกดังแล้วเนาะ ปีนี้ยังบ่ได้เข้มเลยจ้ะทุกคนในเฮ็ดจั่งใดอีมีอันเข้ม เฮ็ดให้พี่น้องทั้งปีเนาะ โอ้บ่ค่อยแจ้งดีปานใด <laughs> ถ้าเป็นเข้มกระสอบกระสะเนียวเนาะเราก็ต้องมาซอกอยู่เนาะมันเป็นนี่เขาหักปลายมันใส่เนาะ หักปลายมันใส่แล้วฮะเราเอามารวบ มารวบทักมันก็อีเข้าไปกวาดแล้วมันหักออกง่ายเนาะจ้ะ <coughs> <coughs> โอ้ยเจ็บคอ อ่า อากาศเย็น อากาศเย็นตัวนี้เฮ็ดงานดีเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮ้อนบ่มันบ่หงุดหงิดดี <laughs> ป้ามักอากาศเย็นแต่ว่ามักที่เป็นหวัด <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ขอบคุณสำหรับในการรับชมเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ ป้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า